สวัสดีครับคุณผู้ฟังผู้ชมครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวดินแดนแห่งเมืองนรกนะครับ นี่เป็นฉากแห่งการสอน ศีลธรรมกับประชาชนนะครับ ซึ่งมีภาพเป็นลักษณะของการเตือนจิตเตือนใจให้เราได้รับทราบนะครับ แดนนี้เรียกกันว่าแดนอเวจีมหานรกนะครับ ซึ่ง รูปปริศนาธรรมหรือว่ารูปปั้นที่เป็นคติสอนธรรมนี่ตั้งอยู่ที่วัด ป่าโนนสวรรค์นะครับ วัดป่าโนนสวรรค์นะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จะพาคุณผู้ชมมาดู ภาพเหล่านี้นะครับ ซึ่งเป็นภาพเกิดจากจินตนาการที่หลากหลายรูปแบบนะครับ ให้เราได้เห็นถึง ภาพที่ เกิดจากแนวความคิดในเรื่องของ การทำบาปทำกรรมของมนุษย์นะครับ ผู้ที่ มีจิตใจอกุศลนะครับ จิตใจเป็นบาปเป็นกรรมนะครับ แล้วก็สร้างบาปสร้างกรรมเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ได้รับผลคือการตกนรกหมกไหมนะครับ ซึ่งมองเห็นอยู่นี้นะครับ นี่เรียกกันว่าด่านอเวจีมหานรกนะครับ ดูแล้วก็ ทำให้เกิด ความนึกคิดเกี่ยวกับเรื่องของคติธรรมนะครับ การทำกรรมก็ได้รับผลแห่งกรรมนะครับ ที่ภาพเห็นนี้ก็เป็นเปรตซึ่งมีลักษณะสูงใหญ่มากทีเดียวนะครับ ลักษณะของเปรตนี่โดยหลักการก็คือ จิตวิญญาณที่มีความ หิวกระหายนะครับ จิตที่มีความอยากไม่รู้จบรู้สิ้นนะครับ อาจจะ เมื่อเกิดความอยากความกระหายไม่รู้จักจบจากสิ้นแล้วก็ เกิดจากการลักขโมยการฉ้อฉลการฉ้อราษฎร์บังหลวง การคดโกงการคอร์รัปชันเหล่านี้นะครับ ซึ่งก็ จะยังผลให้เกิด ลักษณะรูปร่างอย่างนี้ที่ เรียกกันว่าเปรตนี่นะครับ ผลกรรมของคนที่กระทำกรรม อย่างที่ว่านี้ก็จะเป็นอย่างที่มองเห็นนี่นะครับ ส่วนดินแดนแห่งนี้ก็เป็น อีกจุดหนึ่งของ เมืองนรกนะครับ ซึ่งเขียนไว้ตรงนี้บอกว่า กรรมประพฤติผิดในกามนะครับ ซึ่งเป็นแนวคิดเป็นคติสอนใจแบบหนึ่งว่าคนที่ ประพฤติผิดในเรื่องของศีลข้อกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีนี่นะครับ ก็จะรับผลแห่งกรรมอย่างนี้มีความทนทุกข์ทรมานนะครับ ดุจเดียวกันกับคนที่ นั่งทุกขเวทนานะจะเป็นนั่งเป็นนอนเป็นยืนกันแล้วแต่นะครับ จะมีความไม่สบายกายไม่สบายใจนะครับดุจเหมือนกับ สัตว์นรก ที่ถูกยมบาลเอาหอกเอา เหล็กแหลมทิ่มแทงอวัยวะต่างๆให้รับความทนทุกข์ทรมาน ปวดเจ็บไปทั่วร่างกายนะครับ ปีนขึ้นไปบนต้นงิ้วนี่ถึงต้นงิ้วก็จะมีหนามแหลมคมเต็มไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นสัตว์นรกที่ปีนป่ายตรงไหนก็จะถูกหนามเหล่านี้ทิ่มแทงนะครับ ทำให้รับความทนทุกข์ทรมาน เปรียบได้กับคนที่ประพฤติผิดในเรื่องของศีลข้อกาเมนะครับ คนที่มี มากชู้หลายใจนะครับทนทุกข์ทรมาน นะไปอยู่แห่งไหนแห่งไหนก็จะมีความทนทุกข์ทรมานจิตใจไม่มีความสงบสุขอยู่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพให้เราดูแล้วก็เกิดการเปรียบเทียบดูในข้อเท็จจริงของเรา เวลาเราประพฤติผิดในเรื่องของศีล ข้อใดข้อหนึ่งโดยเฉพาะก็ศีลข้อเรื่องข้อกาเมนะครับ เพราะในตรงนี้ เป็นการผิดศีลเรียกกันว่าแทบจะทุกข้อทีเดียวนะครับตั้งแต่ศีลข้อ ที่หนึ่งคือศีลข้อเรื่องของอทินนานะครับ เรื่องอทินนา เรื่องปานาอทินนาเรื่องกาเม เรื่องผิดศีลข้อมุสา แล้วก็ผิดศีลข้อสุราเมรยะนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นนี้จะเป็นภาพรวมไว้ตรงนี้ให้หมดนะครับ เป็นโทษฐานของการละเมิดศีลข้อ5นะครับ ชี้เห็นถึงว่าคนที่ประพฤติผิดศีลข้อ5แล้วนี่ จะไม่ได้รับความ สุขกายสุขใจในชีวิตเลยนะครับมีแต่มีความทนทุกข์ทรมาน ที่ภาพที่เห็นนี้ก็เป็นภาพปริศนาให้เราคิดนะครับว่า เอาละเป็นว่าเราจะ ตายไปตกนรกอย่างนี้จริงๆตามภาพนี้ หรือไม่อย่างไรแต่ถ้าหากว่าเราดูจากข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่า คนที่ทำผิดศีลแล้วเนี่ยก็ จะตกนรกทันทีนะ <laughs> ตกนรกทันทีเลยไม่ต้องรอต่อตายแล้วนะครับ เนี่ยดูจากภาพข้อเท็จจริงในชีวิตจริงของคนเรานะ เวลาทำผิดแล้วเราก็จะมีความร้อนรนแห่งจิตใจไม่สามารถที่จะมีความสงบสุขอยู่ได้นะครับ นี่คือนรกที่ปรากฏได้ในชีวิตจริงๆของคนเรานี่แหละครับ แต่ถ้าคนมาดูภาพนี้ ก็จะเกิดภาพสะท้อนใจทำให้เกิด สำนึกบาปได้สำหรับคนที่ ละเมิดศีลต่างๆอยู่เป็นเนืองนิดนะครับก็อาจจะกลับเนื้อกลับตัว ต่อไปก็ตั้งตนเป็นคนดีทำประโยชน์ให้กับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เรียกว่าบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมมากขึ้นวันเถอะนะครับนี่เป็นภาพคติเตือนใจที่นำมาฝากคุณผู้ชมผู้ฟังในวันนี้นะครับพามาเที่ยวแดนนรกที่เรียกกันว่าแดนนรก มหาอเวจีหรือว่าเวจีมหานรกนะครับก็ได้ดูภาพไปนะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็จะนำไปดูถิ่นอื่นๆบ้างนะครับซึ่งเป็นสถานที่น่าศึกษาเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของ ศาสนาเป็นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับ มาถึงจุดนี้เนี่ยครับ ก็ยังอยู่ในแดน นรกเนี่ยอยู่เหมือนเดิมอันนี้เป็นแดนของ เขาเรียกกันว่าพระมาลัยโปรดสัตว์นะครับนี่ก็เป็นเรื่องเล่ากันว่า พระมาลัยองค์นี้ก็เป็นพระอรหันต์อีกองค์หนึ่งใน พุทธศาสนานะครับ ซึ่งก็เขียนไว้เล่าให้ รู้ว่า พระมาลัยองค์นี้เนี่ยจะ เหาะเหินเดินอากาศได้นะครับไปสวรรค์ก็ได้ไปนรกก็ได้ พวกสัตว์นรกก็จะมาเฝ้าองค์พระมาลัยแล้วก็จะมากราบเท่าที่เห็นในภาพนี้แล้วก็จะสร้าง เสียความฝากไปถึงญาติพี่น้องที่อยู่ในเมืองมนุษย์ขอให้ ทำกรรมกุศลดีๆอุทิศส่วนบุญให้กับตัวเองด้วยก็ฝากพระมาลัยมาเมื่อพระมาลัยกลับจากนรกมายังเมืองคนก็จะมาเทศบอกชาวบ้านให้ ตั้ง เนื้อตั้งตัวตั้งตนปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาเพื่อที่จะอุทิศ บุญกุศลนี้ไปให้กับสัตว์นรกซึ่งเป็นญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนะครับก็เป็นแนวความคิดหนึ่งที่จะเอาเป็นคติสอนใจ ผู้คนนะครับ ให้กระทำแต่ความดีความงามนะครับ นะไปถึงจุดโน้นด้วยก็เช่นเดียวกันนะครับก็ยังอยู่ในแดน ปริศนาคติธรรมทั้งสิ้นนะครับ ครับคงจะได้เกิดแนวความคิดพอสมควรสำหรับคนที่ยังขนองกายขนองวาจาขนองใจนะครับ เมื่อเห็นภาพเหล่านี้แล้วก็จะเกิด สำนึกผิดคนที่ทำผิดแล้วก็จะไม่ทำผิดอีกต่อไปคนที่ทำดีอยู่แล้วก็อยากจะทำดี ยิ่งขึ้นไปนะครับด้วยความคาดหวังอย่างนั้นนะครับคุณผู้ฟังครับ